Mom's Beauty.
โยคะตั้งครรภ์ตอนท่าเด็ก
สวัสดีค่ะ คุณแม่แม่ Mom Club ค่ะ วันนี้ในช่วง Mom Beauty นะคะแนนอยากจะชวนคุณแม่แม่เนี่ยมาออกกำลังกาย ในแบบฉบับของคุณแม่ยังสวยค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะคะ วันนี้ชวนคุณแม่มาฝึกโยคะกันในท่าเด็กค่ะ ท่านี้นะคะเหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นอย่างมากค่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม
วิธีการฝึกนะคะ ให้คุณแม่เนี่ยอยู่ในท่าชันเข่าคลานสี่ขานะคะ โดยให้ความกว้างของเข่าเนี่ยกว้างมากกว่าความกว้างของสะโพกค่ะ ปลายเท้าส้นเท้าราบนะคะ จากนั้นนะคะให้ค่อยๆกดลำตัวลงค่ะ จนกระทั่งก้นเนี่ยนั่งทับกับส้นเท้าของเรานะคะ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า แขนเหยียดตรง ยืดแขนไปข้างหน้าค่ะ หน้าผากแตะพื้นค่ะ หายใจเข้าออก 5 ลมหายใจนะคะ ท่านี้นะคะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อบริเวณก้นกบนะคะ แล้วก็ช่วยนวดภายในอวัยวะหน้าท้องส่วนล่างด้วยค่ะ เอาละค่ะ คุณแม่ก็อย่าลืมทำตามกันเยอะๆนะคะ วันนี้ในลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Mom's Beauty.